สามีติดคุก6 ปี ฟังให้ดีนะครับ กรณีอย่างนี้มีนะครับยิ่งยุคสมัยปัจจุบันนี้ มีเยอะซะด้วยแล้ว ถามว่าทำไม เพราะ บางคนนั้นนะ แทนที่มีภรรยาแล้วแต่ก่อนเคยเกเรมีภรรยาแล้วน่าจะอยู่ในกรอบได้แล้ว ตอนอยู่คนเดียวมาก็ด้นตามภาษาวัยรุ่นสมมติแต่นี่มีเมียแล้วเนี่ย มันจะด้นไปไหนหรอ ทีนี้พอยังอยู่แบบเดิมๆยิ่งไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโอกาสติดคุกได้เร็วแล้ว <laughs> ทีนี้ประเด็นเขาถามว่าสามีติดคุก6 ปี อยู่ภรรยามีท้องกับคนอื่นจนคลอด มีท้องกับคนอื่นจนคลอด ถ้าสามีเลิก ตอนนี้ ที่เพิ่งรู้ จะนับอิดดะฮ์วันไหน จะนับอิดดะฮ์วันไหน นี่ก็เป็นปัญหาสังคมปัญหาหนึ่งเหมือนกัน คือพี่น้องครับ คือในบางครั้งเนี่ยนะ ปัญหามันเกิดด้วยสาเหตุส่วนหนึ่งเราก็แสวงหา แต่ก็หลายๆครั้งเราก็ไม่ได้แสวงหา แต่ปัญหามันก็ประดังกันเข้ามา นั่นมันก็มี แต่ประเภทไม่ได้แสวงหานี่ประดังกันเข้ามานั้นน่าเห็นใจนะ แต่ไอ้ประเภทแสวงหาเนี่ย ไม่รู้จะสมนำหน้าหรือเวทนาหรือสงสารหรือยังไง ยังไงที่พูดอย่างนี้นะครับ คือพี่น้องครับ บางคนเนี่ย รู้ทั้งรู้ว่าไอ้บังนั้นมันขายยา แต่สาวนั้น ปะเตือนว่าไอ้เบานั้นมันขายยาญาติก็เตือนไอ้นั้นมันขายยา แต่มันชอบมันจะเอาให้ได้นี่ นั่นนะมันเป็นอย่างนั้นแหละ นั่นก็เรียกว่า หาปัญหาเอง ไม่ใช่ว่าเราอยู่ดีๆไม่ใช่หาเต็มปาดังเข้ามาไอ้นั้นน่าสงสารแหละแต่นี่หาเอง ญาติก็บอกแล้วปะก็บอกแล้วมะก็บอกแล้วสู้ก็บอกแล้วเพื่อนเพื่อนก็เตือนแล้ว ไม่ฟัง นั่นนะคำโบราณว่าความรักทำให้คนตาบอด ตอนนั้นมันรักมันหลงไง มันก็เลยวาดหวังว่าถ้าได้กับฉันแล้วมันจะเลิกขายยาได้กับฉันมันจะมายั่งอะไรแบบนั้นแหละ ได้กับฉันมันจะเป็นคนดีอะไรประมาณนั้นแหละ พี่น้องครับ คนเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไม่ได้นะ ไอ้เปลี่ยนมันเปลี่ยนได้กันทุกคน แต่พี่น้องต้องเข้าใจว่าการที่จะเปลี่ยนได้ ก็ต่อเมื่อเขานั้นไม่ได้เลวด้วยกมลสันดาน แต่ถ้าเลวด้วยกมลสันดาน อาจได้ว่าแทบไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้เขาเป็นคนดีได้ และเลวแบบไหนไม่ใช่กมลสันดาน เลว เขาไม่ใช่เลวด้วยสันดานนะเขาเป็นคนดีแต่คบคนเลวก็เลวตาม อยู่ในสังคมเลวมันก็เลวตามแต่พอย้ายไปสังคมดีมันก็กลับไปสู่ดีมาแต่เพราะคนดีล่ะ คบกับคนเลวมันก็เลวตามเพื่อนพอมันเลิกคบมันก็ดีเพราะเดิมมันคนดี แต่ถ้ามันเลวด้วยกมลสันดาน มันไม่ได้คบกับใครมันก็เลวอยู่แล้วมันไปคบกับคนเลวยิ่งเลวเข้าไปอีก มันไปอยู่ในสังคมที่เละมันก็ยิ่งเละเข้าไปเลย ก็ว่าเลวด้วยกมลสันดาน เข้าใจนะครับ นั่นนะที่นบีบอกว่าเมื่อสันดานเราเนี่ย ที่นบีได้สมมุติให้ซอฮาบะห์ฟังว่า คนที่มันเลวด้วยกมลสันดานเนี่ย สันดานของเขานี่ยากมากที่จะแก้ได้ ผ่านไปหลายปีไม่ได้เจอ เขามาบอกว่าภูเขา ที่อยู่ริมทางนั่นน่ะ เขาขุดย้ายไปตรงอื่นแล้วนบีเราบอกว่า ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่หลายปีที่เจอเขาบอกว่าเพื่อนเราที่สันดานเลวนั่นเขาบอกว่าเป็นคนดีนบีบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อจนกระทั่งได้พิสูจน์จริงว่าเขาเป็นคนดี <laughs> เห็นไหมครับว่า สันดานนี่มันยากนะ เราสมมุติตัวอย่าง ภรรยานบีนุฮ์อะลัยฮิสสลาม ทุกคนรู้นะภรรยานบีนุห์ นบีนุห์นบีด้วย รอซูลด้วย ดีไหมไม่ต้องพูดถึงเกินความคำว่าดีอยู่แล้ว คำว่ารอซูลนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ อยู่กับคนดีแสนดี แต่ภรรยานบีนุห์จะเป็นคนดีไม่ได้ทำไมเพราะเลวด้วยกมลสันดาน เห็นไหมครับ คนที่เลวด้วยกมลสันดานโกงด้วยกมลสันดานโกงอยู่ในเส้นเลือด ตามจะมันอยู่ตำแหน่งไหนมันก็โกงตำแหน่งนั้น มันใช้ตำแหน่งโกงหากิน ถ้าไม่มีตำแหน่งมันก็โกงคนข้างบ้าน นั่นคนขี้โกงเขาเรียก แต่ถ้าประเภทที่ไม่ใช่โกงอยู่ในสายเลือด เข้าทีมโกงมาโกงลอยน้ำแต่พออยู่บ้านมันไม่ได้โกงใครเพราะมันไม่ใช่โกงด้วยกมลสันดานล่ะ เข้าใจนะครับ ทีนี้เนี่ย เมื่อรู้ทางรู้แล้วว่าเขาเตือนแล้วไอ้นั่นมันขี้ยามันขายยา ไอ้สาวนี่ก็จะเอาให้ได้ คนนู้นเตือนก็ไม่ฟังคนนั้นบอกก็ไม่ฟัง อีกคนมาย้ำก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา อีกคนหวังดีมันก็ทำเป็นไม่ให้ราคา ก็สุดท้ายได้มันจริง ได้กับคนขายยานะ อยู่มาอยู่ไป ได้ลูกสักคน มาธรรมดามนุษย์เมื่ออยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีลูกด้วยปกตินะ ทีนี้ อยู่ ถูกจับได้ พอถูกจับได้ศาลก็ตัดสิน ตามภาษาศาลเขานู่นแหละ ก็เข้าไปแล้ว6 ปี อยู่ตั้งท้องขึ้นมา ทำไมล่ะ ก็เราอย่าลืมว่านางก็คือมนุษย์ มีกิเลสมีตัณหา ไอ้คนที่อยู่ในตารางก็มีกิเลสมีตัณหาเหมือนกัน ถ้าไม่มีกิเลส จะขายยายังไงจะขายยาทำไมล่ะกิเลสไม่มี ใช่ไหมล่ะ ทีนี้เมื่อนาง อยู่คนเดียวมันก็มีความเปลี่ยว ธรรมดา ยิ่งนางหน้าตาดีด้วยนี่นะอย่าว่าแต่สามีติดตารางเลยสามียังไม่ได้ติดตารางเพื่อนแอบจีบแล้วก็ยัง นี่คือความจริงนะครับ ทีนี้เมื่อมีคนเอา คาบข่าวไปบอกสามีที่ในตารางสามีก็วิบแล้วมันก็ธรรมดาไอ้เรื่องวิบมันวิบแน่นอนอยู่แล้ว โกรธเป็นฟืนเป็นไฟก็ตอลักภรรยาทันที ตัวเองนี่อยู่ในร่างนะภรรยาอยู่ข้างนอก ตั้งท้องและคลอดแล้วด้วยนะ เพื่อนไปเยี่ยมเพื่อนคาบข่าวไปบอก ทีนี้เขาถามว่าจะนับแอนดะตอนไหน เมื่อเขาเอ่ยในวันนั้นวันที่เพื่อนเขาไปบอกก็แอนดะนับวันนั้น นับกูรุ สะอาด3 ครั้งต่อผลแอนดะ ซึ่งมันต่างกันถ้าเกิดเขาไปบอกนางกำลังท้องอยู่ ยังไม่ได้คลอด7 เดือนเลยนี่ตั้งครรภ์ เพื่อนสนิท ก็ไปเยี่ยมเพื่อนเขาอยู่ในคุก ก็ไปเล่าเรื่องโอ้นายเอ็นดูภรรยาตนป่านนี้ ตั้งครรภ์เนี่ย ได้ข่าวว่าไปเที่ยวกับคนนั้นบ่อยๆบ่อยๆเห็นตั้งครรภ์เลยตอนนี้ จะคลอด มารอแล้วสามีอยู่ในคุกก็วิบไปที่นั่น ก็บอกเลิก นี่ก็แสดงว่าถ้าบอกตอนที่กำลังตั้งครรภ์ นางคลอดเมื่อไหร่ก็หมดแอดะห์เมื่อนั้น ทุ่มวันนี้เดือนหน้านางคลอดก็แสดงว่าหมดแอดะห์เดือนหน้า ทุ่มวันนี้2 เดือนหน้านางคลอดก็แสดงว่า2 เดือนหน้าหมดแอดะห์ คลอดวันไหนวันนั้นหมดแอดะห์ เอ้า แล้วเขาไม่ได้ท้องกับสามีเขาอ่ะ ใช่ ผมเข้าใจและคำถามที่ท่านถามว่าเขาไม่ได้ท้องกับสามีเขาแน่นอน ทำไมล่ะก็สามีอยู่ในนู้นตั้ง6 ปีแล้วอะ จะท้องยังไงล่ะกับสามี แต่เมื่อตามหลักฮุกม เขาคือภรรยาคนนู้น เมื่อเขาคือภรรยาคนนู้น สิทธิ์ในการเลิกก็อยู่ที่คนนู้น เมื่อสิทธิ์ในการเลิกอยู่ที่คนนู้น ลูกที่ ภรรยาตัวเองกำลังแบกอุ้ม ตามหลักวิชาฟิกก็ลูกคนนู้น ถึงแม้ว่า มันจะเข้าประเด็น ลูกพ่อน้ำดอเพื่อนก็ตามแหละ แต่หลักวิชาฟิกฮ์คือลูกคุณหนู เข้าใจนะครับ ไม่ใช่ลูกของชู้ที่อยู่นอกตาราง มีเอดะห์ พี่น้องครับ ในศาสนาเราเนี่ย จิเมาะมีเอดะห์ วอตีปาซิกมีเอดะห์ วอตีชุบฮัตมีเอดะห์ ซินาไม่มีเอดะห์ นะจำให้ดีนะ ซินานี่จะไม่มีเอดะห์ ถ้าจิเมาะมีเอดะห์ วอตีปาซิกมีเอดะห์ วอตีชุบฮัตมีเอดะห์ นะ ซินาไม่มีเอดะห์ จิเมาะมีเอดะห์ มี isi kawin. Wati syubhat มีเอดะห์ มีมหามิเซล ไม่มี isi kawin. Wati pasik ก็เหมือนกัน มีเอดะห์ มีมหามิเซล ไม่มี isi kawin. ซินาไม่มีเอดะห์ ไม่มี isi kawin และไม่มีมหามิเซล นี่ครับ นี่แหละครับ เรื่องวิชาศาสนามีรายละเอียดบอกอย่างชัดเจน อยู่ที่มันสมองของเรา ความฉลาดของเรา การเรียนน้อยเรียนมาก ความจำของเรา จะจำได้มากน้อยแค่ไหน และก็จำและจำให้ดีนะ ต้องจำให้แม่นนะ อย่ามาจำสลับสับมั่วกัน เวลาจะใช้มันยุ่ง จำไม่แม่นนี่มันยุ่ง มันพันซะหมด เมื่อเราไปวางกัดนะ เวลาเราเก็บต้องเก็บให้เป็นระเบียบ ถ้ามันพันกันแล้วเวลาเราจะใช้งานมันยุ่งหมดเลย <laughs> มันยุ่งหมดเลย วิชาการก็เหมือนกัน พยายามเรียนให้ชัด เรียนให้ชัดเจน เรียนให้เป็นสเต็ป แล้วก็จำให้แม่น เวลาจะใช้งาน ใช้งานคล่อง ใช้งานง่าย